รู้ไหมมันเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยไหม5 คนเลยนะ
ปูยากแล้วออยก็สังเกตแบบอย่างพี่สาวหรือใครที่ออย ไม่ใช่คือโอเคเรื่องเงินมันก็สำคัญแต่ว่าเราก็เลี้ยงตามฐานะ
เป็นไร
นึกว่าจะลง ตามฐานะลูก
ไม่ใช่อย่างนั้นสิพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็ดราม่าเดี๋ยวคนก็คิดว่าแบบ ตัวเอง
โอ้ย โอ้ยบาดเจ็บ โอ้บาดเจ็บ บาดเจ็บเลย หนูอย่าเดินไปเดินมาได้ไหมลูก
มานั่งตักพ่อมา
มามีระหวาดเสียวจริง
ให้มันนี้ถือมา
อนุรูปไงที่เข้าใจไหม
อุ้ยโยนโดนหัวตัวเอง แบบนี้มานั่งเลย เรานี่ก็เดินเก่งจริง เอวทนไม่ได้เลย
มามีอยู่ตรงนี้หนูก็ไม่เห็นนั่งเลยพอมามีเดินไปหน่อยทำเป็นโวยวาย
เขาโดนตรงนี้ต้องโดนตรงนี้
ดูละ โวยวาย
ไปนั่งตักแบบนี้เลยค่ะ
อันยำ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 
อยากให้มาที่หัวหิน
อันยำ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  อันยำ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 
เอ๊ะมันก่อน
มา
มีใคร อ๋อป้าปุกใช่ไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้ไปทำวีล็อกร่วมกับบ้านลีเดีย เดี๋ยวยิ้ม
แท้ทุกอย่างเลย
อ้ายแพ้ไม่ได้ลูก
no no
คงเพลงแบบ
ลูก3กับลูก4โอ้ไม่อยากจะคิด
เละเทะ เละเทะแน่นอนเห็น
เอาเหรอทำไมอ่ะ
เราก็เลยไม่รู้เหมือนกัน
เครื่องเรามันอาจจะไม่ได้อัพ iOS ป่ะ
มีคนบอกเย่ทะลุแล้วนอน
ดีไม่บอกให้ไปทำกับบ้านกายฮารุโอ้โห
เมื่อเช้าพาหม่ามีไปตรวจ ร่างกายที่ล่าสุดเห็นว่าโอ้โหลูกคนเล็กเขาเบ่งกล้ามแล้วนะ
แค่ ใช่
ดูลูกชายเราดิพุงลวันขึ้นน่ะ
กล้ามเยอะ
กินข้าวยังไงลูก
กินแล้ว
กินแล้วนะ พุงโลเลย ต้องไปถามวิธีเหมือนกันนะว่าทำยังไงอ่ะ
โอ้ยเขาพาลูก
เขา
เขาทัก
ทัก
จำได้ว่า ไม่ได้จำได้ว่าเป็นบีแล้วจำได้ว่าเป็นลูกเขาไปออกกำลังกาย adventure จะตายบ้านเรา นั่งนั่งนอนนอนกิน
มาใช่ไหม แล้วก็ไปนั่งกินข้าวในร้านอาหารคุณป้าคนที่นั่งข้างๆอ่ะ
กินมันจะไปมีกล้ามได้ไง
เราอยากพาลูกไปบ้างอ่ะต้องไปถามแหละ
ไปเอา
ขับรถไปแฉนะโอ้โห จอ LED ทุกจอที่มีต้อง
บาโหนมาไว้ข้างบ้านให้มันโหนไป เขาบอกว่าเด็กอ่ะมันจะสูงพอทีพี
ต้องวิ่ง <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้คือแบบอย่างเมื่อวานนี้เขา
สูงได้ต้องออกกำลังกาย นอนเยอะๆแล้วออกกำลังกายให้เหมือนข้อต่อมันกระแทกกัน
คุณลูกค้าแบบโอ้โหปังมาก
เขาปัง คุณลูกค้าเขาปังใครยังไม่มีน้ำปลาก็มีนะ
เอาตั้งแต่เด็กตอนนี้เลยเหรอ
ไม่อย่างนั้นมันก็จะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะไม่ได้แล้วนะคะต้องมีน้ำปลามีซีอิ๊วเด็กสมูทอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ
พาลูกไปเล่นบาสไหม
รออะไร
เอาไหม เอาไหมลูกเล่นบาส
อุ้ย
ไหมลูก
เอาพิธีออกจาก
ต้องมีเด็กสมบูรณ์
คุณลูกค้าเขา list
ต้องมีลูกทีพี
คุณลูกค้าเขาแบบ เรามีต้องไปรับโทรศัพท์อะพ่อจะเอาอยู่ไหมสองคน
อยู่สิ
ดังจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย
พอแล้วไม่เอาแล้วลูก
มานี่ เอาเช็ดเสื้อ
เดินมาแล้วว่าเขาจะเดินตามเธอไป
อุ้ย โอ้ยดูดัง
คนบอกว่าอนาคตก็รอค่ะแบบนี้
รออะไรรอนี่แล้วอันนี้แล้ว รอลูกอีกคนนึงเหรอ เองเช็ดน้ำลายเองด้วย อันนี้แล้ว อุ้ย
จมูก
อะไรอะไรสิอะไร อะไร อุ้ย หันไปให้พ่อดูสิจะทำอะไร นะ อะไร นะคนสวยคนสวยทำอะไรคะแล้วพ่อหนู
สี่คน พี่เลี้ยงไปไหนหมด คนหนึ่งไปทำเรื่องเอกดีแล้วค่ะคนจีนส่วนมากจะมีสี่คน
อุ้ย อุ้ย
แล นี่สิ
อุ้ย อุ้ย
คนหนึ่งป่วย
เอ๊ะ
อีกคนหนึ่งก็ทำงานบ้านอยู่ อุ้ย เอกสาร
สองคน
อีกคนหนึ่งพาไป
อุ้ยคนนู้นเขาทำตามอุ้ย เหมือนจะมีเยอะนะ
เหมือนจะมีเยอะแต่ว่าแบบโอ้
แต่พอเวลาล้มกันทีนะ อุ้ย อัญญา ไหนเรามีมาทิชชู่ให้
โอ้
เธอไม่รู้เหรอว่าคอกไม่อยู่แล้ว
ไม่เรารู้แหละแต่ว่านี่จัดอะไรกันทำไมเก้าอี้มาอยู่ตรงเนี้ย โอ้ลูก แบบนี้ไปแป๊บเดียวนั่งรอก่อนนั่งรอแบบนี้ตรงนี้
บ้านให้ได้ก่อน
อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ยตรงนี้นั่งรอแบบนี้ตรงนี้
ไฟมาอยู่นี่ โอ้ ผ้าม่านเลย โอ้เอาไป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 เล่นนั่งเล่นนั่งเล่นนั่งเล่น
มีคนถามว่าทำไม
เอามาบังแสงจากข้างนอก
อ๋อ
เออ
ไม่เอาข้อออกไม่ได้คือเอาไปซ่อมครับเอาไปแบบ
เอาไปขยายไซส์
เอาไปขยายไซส์แล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ไปบำรุงรักษาแหละให้มัน
มันใช้มา4 ปีแล้วนะ
<laughs> ใช่
ไหนปลาอยู่ไหนครับฮับฮับปั๊บปั๊บปั๊บ อะไรคะ
มีคนส่งดาวให้เราอยู่
เอาแล้วบอกข้างล่างมันบอกอะไรพี่ปา
อยู่ตลอดเลยคุณแมมส่งมา18ดวง
ปลานีมูด้วย ไหนตัวใหญ่ป่ะปลาตัวใหญ่ไหมคะ
คุณพรประวีบอกนี่ซื้อทุกอย่างเลยที่มีน้องแฝดเป็นพี่เป็นพรีเซน
ปลาตัวไหน ไหนปลา
เตอร์ อยากให้ไปทำคอนเทนต์บ้านอาแดน
แล้วเสือมันอ้าปากไงอะ คำรามด้วย
ว้า ได้สิได้ เดี๋ยวลองถามอาแดนดูนะว่าเขาว่างหรือเปล่าแล้วก็เกรงใจ
คนกินน้ำมูกไหลใช่
ตอนนี้ไม่ได้ไปไหน
ไงบ้านเขาใหม่อ่ะ
ใช่แล้วลูกเราไปแล้วบ้านเขาลงก็เกรงใจเขา
ตัวใหญ่แค่ไหน
เข้ามาสิลูก
ไหนเรา
นี่นะก็คือหมดกระดาน ไหนอัญญามาแล้วเมื่อกี้ทีนึง เก่งมาก
มา
เห็นไหมไปไหนลูก
เฮ้ เฮ้ เฮ้ออกมาแล้ว
เดี๋ยวดู ของเล่นไม่เล่นจ้าแท็กจิวิง
อะไร เอ๊ะ
ไอ้วานมานี่มานั่งกับพ่อมา ตรงนี้ก็ โอ้เป็นไรลูกโอ้สงสัยเขาทับ
โอ้กัดเจ็บกันเตะขี้ นี่
ระวังลุก โดนหน้ามาลุกขึ้นมา
กัดเจ็บกัดเจ็บโอ้ หนูก็อยากกินแรง
อะบอลอะบอล
มาเลยมาเตะเตะเตะบอลเลย แล้วอะไรต่อ เอ๊ะเอ๊ะต่อว่าเอ๊ะ เอ้าทำไมวอลเปเปอร์ตรงนี้มันหลุดล่ะ
พอแล้ว มีคนถามว่าอัญญาเรียกเอ้ยระวังนะค่ะ
ไหนอัญญา
ห้ามเอาเข้าปาก
เอ๊ะ เนี่ย กาวยูฮูก็ติดได้นะรู้ป่ะ อุ๊ย ไปเอากาวมาติดแล้ว
เข้ามา อันนี้มาเลยลูก เขารู้ด้วยนะเขาแกล้ง
ใช่ อัญญามาคือขี้มูกกัน
เอาไว้วันนี้เอาไว้วันนี้ ไอวา ไอวามาหาพ่อ
อัญญาหนูจะปีนทำไมล่ะเนี่ย อัญญาให้กิโม
ไอวาไอวามานี่ลูก
อันนี้นี่นี่นี่หนูอย่าเดินเยอะลูกเดี๋ยวมันตกมานี่ เออมานี่มานี่
นี่ลูกไอวามาหาพ่อ
มานี่มานี่
ไอวา ไอวา เอ้าปีนแล้ว แย่งชิงแล้วแย่งชิงแล้ว
โอเคได้เอาไปเดี๋ยวมีหยิบให้เอาก่อน เฮ้ยบีบเขาคือขี้มูกเห็นไหม
พี่เต้นเหรอ
คือขี้มูก